แม้แต่ตู้เย็นที่เนื้อตัวที่ยี่สิบแปดที่ที่ใครเอาเนื้อเข้าตู้เย็นนะคือทางรพสตทางสาธารณสุข วันนี้เข้ามาทำความสะอาดตู้เย็นให้ทุกบ้านที่นำเนื้อเข้าไปในตู้เย็น
อ๋อแต่แต่เนื้อวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยเขาที่เขาไปตรวจเนี่ย คือไม่พบ
เขาบอกว่าพบเขาบอกว่าเป็นบวก
เขาพบเหรอ อ๋อฮะฮะแสดงว่าพบพบทั้งที่เนื้อด้วย แล้วก็พบทั้งที่ดินด้วยสองที่เหรอ
อันนี้คือคือผมก็อยากอยากอยากชัดเจนเหมือนกันนะครับอยากชัดเจนเหมือนกัน
อ่า
เหมือนว่าคือไม่มีหน่วยงานไหน ยืนยันร้อยเปอร์เซ็นเลยตอนนี้นะครับ เพราะชาวบ้านก็เขาเขาต้องถามผู้ใหญ่บ้านว่าผู้ใหญ่มันเป็นยังไง ตัวนั้นตัวนี้ผมก็ยังให้คำตอบอะไรไม่ได้ชัดเจน
ยังไม่มียังไม่มีทั้งปศุสัตว์ทางบริษัทเองก็ยังไม่ได้มาแจ้งผู้ใหญ่ว่าผลตรวจเป็นยังไง
ครับ คือ ใช่จริง ๆ ก็น่าน่าจะจะประกาศนะ ว่าวัวตัวไหนมันเป็นบวก ดินตรงไหนที่มันเป็นบวกประมาณนี้คือคืออยากให้อยากให้ชัดเจน
อ่า
ชาวบ้านก็เป็นกังวลเหมือนกัน
อะแล้ว
ว่าโรคมันเกิดมาจากไหน
ครับ แล้วคณะที่มาเมื่อเช้าเนี่ย คณะที่
คณะที่มาเมื่อเช้านี้ก็
เขาไม่ได้เขาไม่ได้บอก ให้ผู้ใหญ่ฟังเลยว่าผลเป็นไง
ผมก็ถาม ถามก็บอกว่าวัวที่ยี่แปดนะคือบอกว่าเป็นบวก
อ่า อันนี้คือใครพูด
อันนี้คือที่เขามาจาก จากจังหวัดที่จากอุบลนะผมก็ไม่มั่นใจว่า แต่หน่วยงานไอ้สาธารณสุข
อ๋อของของสาธารณสุขเป็นคนบอกแต่ว่าของปศุสัตว์ไม่ได้บอกอะไร
ปศุสัตว์ก็ไม่ได้พูด
อืม
คือตอนนี้ผมและชาวบ้านเนี่ยคืออยากได้ข้อที่มันชัดเจนว่า คือมาเก็บทำความสะอาดตู้เย็น ก็หมายความว่ามันเป็นบวกหรือมันปิดติดเชื้อแล้ว คืออยากให้หน่วยงานที่มายืนยันว่าเออวัวตัวนี้เป็นบวกติดเชื้อแล้วนะ
อ่า
แต่ไอ้พี่น้องชาวบ้านผมที่เข้าอยู่โรงพยาบาลก็สองคนนั้น คือก็คิดว่าจะแน่นอนแล้วเป็นบวก
อืม
รออีกคนหนึ่งคนที่สามที่นอนรออยู่
อ่า
ก็ยังรอผลเลือดอยู่
หม้องนี้คือหม้องไทบ้านชำแหละ
อ้อ
แล้วมันเขาเว้าง่ายง่ายคือให้สัมภาษณ์ทางพู้นซะ
ครับ ครับ ๆ
ทาง ปตจ. ซะ เพิ่นสั่งให้ถมหม้องนี้คือถมกลบแล้วก็สิล้อมรั้วไว้
ถถม ถมนี่ ถมเบิดเลยบ่ครับ?
ถมห้าสิบเซนรัศมีหม้องเขาเจ้าครัวงัวนี่ล่ะครับ
โอ้โฮ
หม้องเขาเจ้าครัวงัวคือหม้องนี้
ครับ ๆ
เออหม้องทางพู้นหม้องกองทรายกองหยังนี่สิถมเบิด
อืมๆ
ราดโซดาไฟไว้แล้ว
ครับ
เพราะว่ามันมีน้ำที่ว่าเขาเจ้าครัวงัวไหลออกมานะครับ
อา
อ๋อ
ๆ
ครับ แต่ว่ารายละเอียดต่างๆนี่คุยกับปตจปศุสัตว์จังหวัดครับ
ตอนนี้อยู่ไหนปตจ
ปตจน่าจะอยู่ตรงที่พี่อยู่เมื่อกี้นี่แหละ บ้านผู้ใหญ่บ้าน แต่ว่าเขาอาจจะพาเขตออกไปกินข้าว ต้องประสานทางจุดนั้นแหละ
อ๋อเหรอ
ประสานหมออุ้ย
อ๋อ เขตเขตก็อยู่
เขตอยู่กับปตจ
เขตยังอยู่เนาะ
แมนครับแมนตรงนี้ผมคุ้มเขาถมดินซื่อ
แสดงว่าไอ้ที่ปลูกเส้นขึงไว้เนี่ยวันนี้เราออกเพื่อที่จะมาถมดินเหรอตรงเนี้ยเหรอ
ๆใช่ ไม่ไม่ตอนแรกคิดว่าจะไม่ถม คิดว่าจะไม่ถมคิดว่ามันจะไม่มีอะไร แค่คิดว่าจะไม่ให้คนเข้าไปยุ่งเฉยๆ
อืม
แต่ว่า เอาให้ชัวร์ดีกว่าก็เลย จะถมแล้วก็จะเอาลวดหนามล้อมไว้ไม่ให้หมาให้แมวเข้า
อืม
นะครับ
อ๋อเอาเห็นเห็นว่าไอ้เนื้อเนี่ย ตรวจแล้วไม่พบเชื้อที่เนื้อ
แปลกอย่างหนึ่งก็คือวัวป่วยวัวไม่ป่วยไม่อะไรเลยนะวัวคอกข้างๆไม่ตายไม่อะไรเลย
อืม
อ่าอ่า
มันไม่เหมือนการระบาด
อืม
แล้วแล้วแต่ว่าพบจากดินที่อยู่ตรงเนี้ยเหรอหรือว่าไง ไอ้ที่ว่า
ถามปตยนะ ต้องให้ปตยให้ข่าว
ไม่เป็นไร อันนี้คุยกันเฉยๆเดี๋ยวจะไปหาเพื่อนนั่นแหละ
เออ เขาว่าพบในดิน
อ่า
พอพบในดินตรงจุดนี้ เราก็ต้องทำลายเชื้อแล้วก็กลบฝังมันไว้ ไม่ให้ใครไปขุดไปอะไรห้าปีสิบปี
อ่าอ่าอ่า
สปอร์มันอยู่ได้เป็นสิบยี่สิบปี สปอร์ของเชื้อตัวนี้
อ๋อ
แต่เราลาดหลายรอบจนหญ้าตายตรงนี้
โอ้โฮ
เราใช้ใช้อะไรนะโซดาไฟ
โซดาไฟครับไฮเตอร์
อ๋อเอาไฮเตอร์ซักผ้าเนี่ยเหรอ
ไฮเตอร์มันเซนหนึ่งต่อห้าไฮเตอร์ลาดเลย
ไฮเตอร์ผสมกับอะไรนะ
น้ำ
น้ำ
หนึ่งต่อห้าครับ
เอาคำว่าโซดาไฟคือไฮเตอร์
ไม่ไม่โซดาไฟก็โซดาไฟเลย โซดาไฟก็โซดาไฟปกติเลย
อ๋อผมเนี่ยเนาะ
ครับ
อ่าอ่า.